การปฏิบัติธรรมนั้นให้ดูที่จิตของตนเองเท่านั้น โดยในการเริ่มเริ่มแยกกายกับจิตก่อน อันนี้ ซีรีส์นี้ก็จะเป็นซีรีส์ที่ลงลึกสำหรับผู้ปฏิบัตินะดังนั้นผู้ที่จะขอเป็นสุตตะเป็นความรู้หรือว่าเพื่อจะเอาไปพิจารณาอะไรต่างๆเนี่ยก็ไปดูในคลิป ที่ทำไปเยอะนะแต่แต่เป็นร้อยร้อยสองร้อยคลิปแล้วแหละ แต่ส่วนนี้จะเป็นเจาะลึกลงไปสำหรับผู้ปฏิบัติเอาใจผู้ปฏิบัติเลย ซึ่งการปฏิบัติเนี่ยมันจะต้องดูที่จิตของตัวเองจากที่เราเคย ไปฟังจากครูบาอาจารย์ต่างๆก็แล้วแต่ฟังจาก YouTube เลยมาก็แล้วแต่ว่าเออมันมีลักษณะอย่างนั้นอย่างนี้ มันว่างก็ดีมันรู้สึกเออ ว่าเว้งว้างอะไรต่างๆหรือว่ามันรู้สึกว่าเออสบายสงบอะไรก็ว่าไปหรือว่าเหมือนเชือกขาดเหมือนน้ำท่วมหม้อแตกอะไรก็ว่าไปที่เขาว่าเหมือนกับจะล้มเหมือนกับโดนผลักเหมือนกัน อันนั้นน่ะเป็นปัญญาของเขาเป็นความรู้สึกของเขา ลองถ้าเราไปทำลองไปทำตามเขาดูว่าเออทำแบบนั้นแล้วมันเป็นมันเป็นยังไงมันเป็นอย่างที่เขาว่าจริงไหม นะ แต่ว่าที่ไปทำอย่างนั้นเนี่ยไม่ใช่ให้ไปเอาเขาเนี่ยมาเป็นบรรทัดฐานให้เรานะให้มาดูที่จิตที่เราเนี่ยพอเราทำแล้วเนี่ยจิตของเราเนี่ยเป็นอย่างนั้นไหม อันนี้การปฏิบัติต้องต้องดูดูที่เราเท่านั้นนะอ่าเขาจะบรรลุธรรมไม่บรรลุธรรมไออาจารย์พวกที่มาสอนมาเขาจะบรรลุธรรมขั้นไหนขั้นไหนอันนั้นไม่ต้องไปสนใจเขานะสนใจที่เราเราดับทุกข์ได้ไหมเนี่ยดับทุกข์ของตัวเองเนี่ยได้ไหมหรือว่าจิตของเรามันเปลี่ยนแปลงจากเดิมยังไง เวลาดูเลยให้ดูเปรียบเทียบกับจิตของเราเองว่าก่อนหน้านี้มันมันดีขึ้นไหมเช่น ถ้าหากว่าเราบอกว่าเรา แยกกายกับจิตได้แล้วเนี่ย มันมีความรู้สึกต่างจากก่อนเมื่อก่อนไหม ก่อนก่อนที่เราไม่แยกกายกับจิตอ่ะ มันเป็นยังไงเนี่ยเนี่ยให้ดูเปรียบเทียบตัวเองอย่างนี้นะเปรียบเทียบกับก่อนกับหลังเมื่อก่อนหน้านี้มันเป็นอย่างนี้ก่อนเออหน้านี้เอ๊ะเราไม่ได้คิดถึงเรื่องนี้เลยแต่ว่าพอทำอันนี้แล้วเออกลับคิดถึงเรื่องนี้บ่อยขึ้นอะไรอย่างเงี้ย นี่คือการคือการเปรียบเทียบว่า จิตของเราเนี่ยมันมันพัฒนาหรือมันเดินไปในทิศทางที่ถูกต้องไหมแต่ว่าถ้าหากว่ามันยังคิดในเรื่องโน้นเรื่องนี้เรื่องอาจารย์คนโน้นว่าอย่างไรอาจารย์อันนี้เนี่ยจะต้องมาปฏิบัติก่อน ปฏิบัติคือการแยกกายกับจิตนี่แหละ อันนี้นี่ที่ต้องย้ำลงไปอีก อี พี หนึ่งเพราะว่าเป็นสาระสำคัญมากสำหรับผู้ปฏิบัติ เราจะต้องทำการแยกกายกับจิตให้ได้ก่อนนะหรือบางทีท่านอาจจะเรียกว่าแยกรูปกับนามหรือว่าแยกรู้กับหลง เออแยกความรู้สึกกับความคิดอะไร หรือแม้กระทั่งว่าสุดสุดสุดก็คือคนที่เข้าใจบาลีสุดคือแยกวิชากับอวิชชาออกจากกัน คือรู้ว่าภาวะที่เป็นวิชาคือยังไงคือตัวไหนที่มันเป็นสติสัมปชัญญะหรือสติปัญญาเนี่ยมีสติปัญญาแยกสติกับแยกปัญญาออกจากกันแยกเอ่อ เจโตวิมุตติแยกปัญญาวิมุตติออกจากกันอย่างเงี้ยนะ คือต้องต้องให้เกิดความรู้สึกอย่างนั้นคือแยกเนี่ยมันเกิดที่ความรู้สึกในในจิตนะไม่ใช่มาแยกแล้วมันมันจะต้องแยกเสมอไปมันไม่ใช่แยกเสมอไปคือมันเห็นเป็นครั้งคราวก่อน ในช่วงแรกๆเนี่ยเป็นครั้งๆไป จนกว่านู่นเราไปถึงเป็นอรหันต์แล้วนะมันถึงจะแยกออกไปโดยเด็ดขาดตอนนี้มันก็ยังแยกมันก็ยังรู้บ้างหลงบ้างรู้บ้างหลงบ้างส่วนใหญ่มันก็จะหลงมากกว่ารู้นะแต่เรารู้บ้างหรือยังเรารู้บ้างหรือรู้เราเราเห็นเราเห็นหรือยัง เห็นเอ่อการแยกออกมาที่ตัวที่มันเป็นผล วิธีการแยกเนี่ยก็มีมีหลายอย่างนะวิธีการแยกนะอันที่เขาเรียกว่ามรรคการเดินมรรคหรือวิธีการแยกเนี่ยแต่ว่าผลของมันคือวิชาหนึ่ง หรือว่าระลึกชาติได้นะนี่คือผลของมัน แต่ว่าไอ้วิธีการนั้นก็คือ เราเนี่ยทำความรู้สึกทางกายไม่ว่าจะทางใดทางหนึ่งก็แล้วแต่ ส่วนคนที่ทำความรู้สึก ทางจิตเลยเนี่ยอย่างเช่นภาวนาพุทโธอย่างเงี้ย อันนี้ ปรุงจากขึ้นมาจากจากความคิดแล้วมาเป็นสัญญาปรุงจากความคิดอันนี้อันนี้ก็ทำได้เหมือนกันนะแต่ว่ามันมีมันมีปัญหาตรงที่ว่ามันจะต้องอาศัยบรรยากาศที่สัปปายะหรือว่าที่สะดวกต่อมันคือไม่มีเสียงพลุกพล่านไม่ต้องไปคิด ทำมาหากินไม่ต้องไปพบปะกับลูกค้าพบปะใครเอออย่างนั้นนะอยู่เงียบๆคนเดียวแล้วทำนะอันนั้นนะคือนักบวชเขาทำได้ไอ้พวกไอ้ภาวนาอย่างอื่นนะหรือไม่ก็พวกไอ้ที่ทำกสิณทำมโนตยิทธิอะไรต่างๆเนี่ยพวกนั้นมันต้องมีเครื่องไม้เครื่องมือในการทำ เอ่อทำอานาปานสติอย่างเงี้ยนะ มันมันมันต้องอาศัยความสงบอ่ะพวกพวกพวกนี้มันมันต้องอาศัยคือเราต้องเข้าฌานก่อนไปถึงที่สงบก่อนได้ฌานหนึ่งสองสามก่อนอย่างน้อยต้องเข้าถึงฌานหนึ่งก่อนถึงจะทำทำวิปัสสนาได้อย่างเงี้ยนะแต่ว่าวิธีที่หลวงพ่อให้ทำเนี่ยคือทำลงไปเลย ในชีวิตประจำวันเรานั่นแหละแต่ว่าควรจะมีการมาซ้อมเพื่อที่จะอะไรพอมาซ้อมเพื่อจะเห็นให้มันชัดเจนก่อน ให้มันเห็นชัดเจนเหมือนกับเราเอ่อซ้อมกระสอบทรายอย่างเงี้ยเรื่องเป็นเหมือนกับนักมวยอ่ะซ้อมกระสอบทรายให้รู้ว่าการออกหมัดยังไงออกหมัดตรงยังไงหมัดเฉียงออกยังไงอ่าการเตะแรงเตะค่อยเตะขึ้นเตะลงหรือการเข่ากันนั่นคือมาเอาเอาแบบว่าเอาความชัดเจนก่อน อ่าอย่างมาวัดเนี่ยมาหาครูบาอาจารย์มาขอคำแนะนำแล้วก็มาอยู่วัดสักวันสองวันเช่นวันอุโบสถอย่างเงี้ยอ่าวันถือศีลอุโบสถก็มาถือศีลแล้วก็มาฝึกปฏิบัติสอบถามครูอาจารย์ให้ชัวร์แล้วก็เสร็จแล้วก็สามารถปฏิบัติเองได้อย่างเงี้ยนะ อ่าคือคือจะต้องมี มีวันหนึ่งในเจ็ดวันเนี่ยควรจะมาหาครูบาอาจารย์ครั้งหนึ่งสำหรับผู้ที่ปฏิบัติใหม่ๆที่ยังไม่สามารถจะเอาตัวรอดได้นะ อ่าคราวนี้การแยกก็คือเอ่อทำความรู้สึกทางกาย ทำมากขนาดไหน มากจนเห็นจนเห็นเจความคิดมันตัดมา มากจนเห็นความคิดตัดมาอย่างชัดเจน ทำยังไงทำเออเดินจงกรมก็ได้เดินจงกรมเอาเท้ามาแตะที่พื้นหรือว่านั่งโต๊ะอยู่เนี่ยนั่งโต๊ะอยู่แล้วก็อ่าเอาเท้าคำหาอีกปากกาที่อยู่ใต้โต๊ะอย่างเงี้ยเนี่ยเนี่ยเนี่ยลักษณะเนี้ยนี่คือการแยกกายกับจิตเนี่ยแยก คือตาของเราเนี่ยมองไปข้างหน้าอาจจะมองดูแท็บเล็ตมองดูคอมพิวเตอร์อะไรก็แล้วแต่แต่ว่าเอาเท้าคำหาเนี่ยตาเนี่ยมันก็สักแต่มอง แต่ว่าเท้าเนี่ยมันจะหาปากกามันจะมีความรู้สึกอยู่ที่เท้าเอาความรู้สึกไว้ที่เท้าเพื่อเพราะมันจะต้องหาหาของอยู่ที่เท้าอะไรเงี้ยอ่าอันนี้นะคือการแยกกายกับจิตให้มันชัดเจนอย่างเงี้ยนะให้มันชัดเจนนะหรือว่าเอาน้ำตาลมาชิมดูแล้วก็เอาเท้าไอ้หาลองดูคือหลวงพ่อทำมาหมดทุกอย่างว่าแยกประสาทคือแยกให้เห็นว่าโอ้อันนี้มันคือ คือรสชาติอันนี้นี่คือรสนะอันนี้คือจิตอันนี้คือกายนะเพื่อจะให้จิตเนี่ยมันรู้ว่าโอ้อาการลักษณะอย่างเงี้ย มันเป็นการมันเป็นเอ่ออายตนะอายตนะรสคือลิ้นเนี่ยแล้วก็เอากาแฟมาเอาน้ำตาลเอาน้ำตาลใส่ดูเออโอ้หวานเป็นอย่างเงี้ยอ่า อ่าเอาเอากาแฟมาใส่ดูก็มีกาแฟใส่ดูโอ้มันขมมันเป็นอย่างเงี้ยอ่าคือจะให้ให้เขาจำได้แล้วก็เปรียบเทียบกันกับไอ้ เปรียบเทียบกับอายตนะอื่นเช่นหูอย่างเงี้ยจะฟังเสียงมาด้วยแล้วก็เอาเท้าเกี่ยวคือ คือใช้กายคตาสติเนี่ยเป็นหลักในการในการวัดตัวอื่นเพราะตัวอื่นเนี่ยส่วนใหญ่แล้วเอ่อพอผัสสะแล้วมันจะไปปรุงที่ใจเลยนะอย่างตามองปุ๊บมันจะรู้เลยว่าอันนั้นทิชชู่นะอันนั้นเป็นไอ้นั่นเป็นผ้าอันนั้นเป็นเสื้อนะมันมันมองเห็นได้เลยอย่างเงี้ยมันสามารถจะแปลงได้เลยแต่ว่าถ้าหากว่าเช่นกายเนี่ยมันจะรู้แค่เย็นร้อนอ่อนแข็งสัมผัสนะ อันนี้มันจะรู้แค่ไอ้เขาเรียกว่าไอ้รูปเพราะมันก็มีแค่ดินน้ำไฟลมเนี่ย <laughs> มันมีแค่นั้นนะ แต่คราวนี้เนี่ยเราต้องฝึกอย่างนี้ไปก่อน เอ่อเดินจงกรมก็ให้แค่รู้สึกตอนแรกมันก็จะบอกว่าอย่าเพ่งนะมันห้ามมันไม่ได้หรอก <laughs> ไปบอกมันไม่ได้ว่าอย่าเพ่งนะมันคือมันอาจจะเพ่งแต่ตอนแรกก็ช่างหัวมัน เราต้องทำบ่อยๆจนจนมันไม่เพ่งพอมันไม่เพ่งแล้วมันจะมันจะคลายตัวออกมาเอง เนี่ยอันนี้จะเป็นเป็นเทคนิคในการทำนะคือ คือเราทำเราทำต้องทำบ่อยๆเรื่อยๆบ่อยๆเรื่อยๆต้องฝึกอ่าอยู่เฉยๆอย่างนั่งอยู่บนโต๊ะทำงานอย่างไรตั้งแต่กลองไอ้เอาเท้าคำหาไอ้ ปากกาเล่นดูอะไรเอาฮอนทิ้งลงไปแล้วก็เท้าคำหาเล่นดูแล้วก็ตาก็ลืมอยู่นั่นแหละแล้วก็เอาเท้าคำหาเนี่ยเป็นการแยกประสาทอย่างเงี้ยแยกแยกให้เห็นว่าโอ้อันนี้มันมันเป็นลักษณะอย่างนี้นะแล้วหลับตามั่งก็ได้ไม่ใช่ลืมตาเดียวหลับตาดูแล้วก็ลืมตาคือคือให้จิตมันแยก มันแยกความความรู้สึกกับความคิดออกจากกัน ไม่ใช่แยกออกแค่ออกจากกันเป็นคนละอย่างนะมันผสมกันอยู่นั่นแหละโดยปกติของมันอ่ะอ่า ไม่ใช่ว่าเราจะไปหยุดความคิดโอ้โหความคิดมันเป็นกิเลสแต่เป็นต้องสิ้นคิด <laughs> หรือต้องดับคิดหรืออะไรว่าไปหรือออกจากความคิดอะไรก็ว่าไปแต่มันไม่ได้ออกอย่างนั้นนะคิดมันก็คิดของมันมันมันเป็นธรรมชาติของมันก็เหมือนกับ ลมพัดผ่านไปผ่านมาอย่างเงี้ยมันก็ผ่านลมก็พัดของมัน เราจะไปห้ามลมพัดได้ยังไงแล้วฝนจะตกอย่างเงี้ยเราไปห้ามมันได้เลยฝนตกอ่ะเหมือนกันจิตเราก็เหมือนกันว่าเกิดดับเกิดดับไปตามเรื่องของมันมันก็คิดโน่นคิดนี่ไปตามเรื่องของมัน เราไม่ได้ห้ามไปให้มันคิดอย่างอื่นแล้วไม่ให้ไม่ได้ห้ามมันไม่ให้คิดด้วย นะ เราเพียงแต่ว่าเราเปลี่ยนนิสัยใหม่มันว่าเออพอคอภาษาแล้วอย่าอย่าอย่าหลงอย่าไหลไปอ่าอย่าหลงไปให้ให้มารู้เนี่ยให้มารู้อย่างเช่นรู้สึกกายเนี่ยรู้สึกกายอ่ารู้สึกกายกับความคิดรู้รู้สึกกับรู้คิดเอ่อมี รู้กับหลงเนี่ยไอ้ที่หลงคือคิดไอ้ที่รู้เนี่ยคือรู้สึกนี่แหละนะอ่าวิชาก็เหมือนกันวิชาวิชาก็คือรู้สึกดิรู้สึกสัมปชัญญะสติสัมปชัญญะรู้สึกดิชาชาเนี่ยรู้เนี่ยชาเนี่ยเห็นไหมแต่ที่เราบอกว่าบัญชาบัญชาน่ะชาแปลว่ารู้รู้แต่ว่าไม่รู้เรื่องอะไรน่ะอันนั้นคือชาเหมือนกับเราชาเนี่ยรู้สึกไม่รู้สึกแต่ไม่รู้เรื่องไม่รู้ว่าเจ็บอะไรอยู่อะไรแต่บัญชาเนี่ยก็หมายเหมือนกันกับอวิชชาคือมันเข้าไปอยู่ในชาเลยมันไม่มีมันไม่มี <laughs> ออกมันไม่เห็นข้างนอกนะ ให้เราทำอย่างนี้ก่อนนะอันนี้คือตัวตัวที่ทำแล้วก็เทคนิคที่ทำก็คือทำบ่อยๆนะพระวิตาพระหุริกตา คือถ้าเราทำไม่บ่อยมันก็จะเพ่งเพราะว่าคนด้วยจิตของคนเนี่ยมันอยากจะได้อยากจะดีโอ้ฟังมาแล้วโอ้ อาจารย์คนนั้นพูดก็อืมดีจังเลยว่าอยากจะทำอย่างนี้บ้างมันมันเกิดจะได้บรรลุธรรมบรรลุธรรมเขาบ้างนะหรือว่าโอ้ทุกข์บางคนเนี่ยทุกข์มาอย่างหนักเลยอกหักมาเรื่อยๆก็แล้วแต่ละ ทุกข์หนักมาแล้วอยากจะมาฝึกไปฝึกตอนทุกข์ก็เหมือนกับเราเอ่อเรือแตกแล้วว่ายน้ำอ่ะ <laughs> พยายามพยายามเออเรืออับปางแล้วค่อยไปไปว่ายน้ำไปฝึกตอนที่มันเกิดเป็นมันเกิดปัญหาแล้วนะมัน มันก็ได้อยู่นึกขึ้นมาทำมันก็ได้แต่ว่ามันไม่ได้มันไม่ได้ดีมันไม่มันไม่เพียงพอที่จะช่วยตัวเองได้เพราะว่าเราจะตลกตกใจมากในตอนที่เราเปลี่ยนเพราะว่าสติเรายังไม่ได้ฝึกไว้ <coughs> การฝึกสตินี่คือการเอาจิตไว้ที่กายนี่คือให้มันรู้สึกตัวบ่อยๆถ้ารู้สึกตัวบ่อยๆบ่อยๆบ่อยแค่ไหนล่ะ บ่อยทุกครั้งที่มีโอกาสอ่ะทุกครั้งที่มีโอกาสแล้วคุณจะเห็นความคิด ไอ้ตัวเห็นความคิดนั่นแหละ คือตัวที่เราต้องการ ไอ้ตัวที่เราฝึกเนี่ยไอ้ตัวที่เราทำความรู้สึกทางกายบ่อยๆบ่อยๆเนี่ยมันยังเป็นมิจฉาสติมิจฉาสมาธิอยู่คือมันมีเหยื่อล่อคือเราเราเอาจิตไปวางล่อเราเอาความรู้สึกไปวางล่อมันเอากายวางล่อมันอย่างเงี้ย แต่ว่าเมื่อไหร่ที่มันตัดมาเองไง มันตัดกลับขึ้นมาอย่างเช่นเรา ทำไปทำไปเพลินไป แล้วมันกลับฉุกคิดขึ้นมาเนี่ยแสดงว่ามันกลับมาที่ที่ที่จิตแล้ว มันกลับมาที่สัญญาถ้าถ้าฉุกคิดขึ้นมาได้เออถ้าถ้าฉุกคิดขึ้นได้มันมาที่สังขารถ้าจำได้นะมันจะมาที่มันจะมาที่สัญญาถ้ารู้สึกได้เนี่ยมันจะจำมามันจะมาที่เวทนาถ้ารู้สึกกายปุ๊บเนี่ยมันจะเป็นเวทนาทางกายเวทนามีสองอย่างเวทนากายกับเวทนาใจนะเพราะฉะนั้นถ้าถ้าชอบไม่ชอบถ้าชอบไม่ชอบเนี่ยมันจะเป็นเวทนาทางใจ แต่ว่าถ้าหากว่ามันเป็นเวทนาทางกายคือแค่เย็นร้อนอ่อนแข็งหรือรู้สึกแค่นั้นนะอันนี้ ทำให้มันเกิดแค่รู้สึกรู้สึกเท่านั้นจิตมันก็มาแล้วถ้าหากว่าเราทำรู้สึกทำความรู้สึกเนี่ย รู้สึกในจิตมันมาแล้วมันทิ้งมันทิ้งอารมณ์อื่นแล้วมันมาอยู่มันมาอยู่แล้วสมมติว่าเราเอามือจับกับจับขาดูอย่างเงี้ย อ่าถ้าเรารู้สึกที่ขาเนี่ยจิตมันมาแล้ว จิตจิตมันตัดจากจากอันอื่นมาแล้วมันมาทำอย่างเงี้ย ทำบ่อยๆบ่อยๆจนจิตมันกลับมาเอง ไอ้ตัวที่จิตมันกลับมาเองนั่นแหละเรียกว่าบุเบนุวาสานุสติญาณเพราะว่าเราจะเห็นว่าเอ้ยจิตมันมันมันตัดมามันมาจากอะไรเราจะเห็นแวบหนึ่ง ทำอย่างนั้นบ่อยๆบ่อยๆบ่อยๆจนไปถึงว่าเฮ้ย พอจิตมันอยู่ที่กายแล้วมันเกิดปุ้งขึ้นมา <laughs> มันเกิดปุ้งขึ้นมาเนี่ยนี่คือไอ้ไอ้เรียกว่าไอ้วิชาสองคือมันมันเห็น มันเห็นมันเกิดนะเห็นมันเกิดถ้าหากว่าเราเห็นทันคือเรียกว่าญาณะการการการเห็นทันเห็นทันการเกิดมันจะเกิดปุ๊บแล้วมันจะไป มันมันจะไปคว้าเอาอื่นเกิดด้วย แต่ว่าเรายังยังยังไม่เห็นทันมันหรอกว่ามันจะดับตอนไหนแต่ว่าเห็นแต่มันเกิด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 เนี่ยตอนแรกเนี่ยเราเห็นไอ้วิชาวิชาวิชาหนึ่งเนี่ยคือเห็นดับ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 มาจนเห็นมันเกิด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 นะ จนเรามาสามารถจะไปเห็นเกิดดับ คือเห็นมันเกิดขึ้นปุ๊บดับปั๊บเกิดขึ้นปุ๊บดับปั๊บเนี่ยเกิดปุ๊บดับปั๊บเนี่ยอันเนี้ยอันนั้นแหละคือสิ่งที่เขาเรียกว่าวิชาสามอาสวะขยญาณคือเกิดแล้วมันดับเกิดแล้วมันดับมันทิ้ง ขยะคือทิ้ง ขยะญาณอาสวะคือมันมันสวะนี่แปลว่าไปประสบเอ่อคือผัสสะกันนะผัสสะกันประสบประสบกันแล้วอ่าคือมันมีเอ่อรู้กับหลงเนี่ยเขาเรียกว่าไอ้มีเกิดการผัสสะกันเกิดขึ้น แล้วมันดับมันทิ้งไปอันนี้ก็เรียกว่าอาสวะขยญาณ ต้องทำอย่างนั้นเนี่ยบ่อยๆบ่อยแค่ไหนบ่อยจนคุณ เอ่อเข้าใจได้คือจิตมันเห็นเอง จิตที่มันเห็นเองเนี่ยเราไม่ได้ไปจ้องดูมันนะ เราทำเอาคำความรู้สึกร่างกายไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเลยแล้วมันจะเห็นขึ้นมาเองเรื่อยๆแล้วมันค่อยแจ่มชัดขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆนะถ้าหลายคนก็อาจจะทำไปเรื่อยๆแต่ว่ามันไม่แจ่มชัดเลยจะทำแต่ว่าไปถึงวาระหนึ่งอะ จังหวะหนึ่งแล้วมันจะแจ่มชัดขึ้นมาอย่างคนบอกว่าอู้ มันเหมือนกับเราหกล้มมันเหมือนกับลมพัดเหมือนกับอะไรต่างๆเนี่ยมันมันเป็นอย่างนั้นเนี่ยมันเป็นอาการของจิตนะแต่ว่าคราวนี้เราจะเห็นมันมันชัดเจนขึ้นคือมันบ่อยขึ้นมันจะเห็นมันจะทำให้ความรู้สึกตัวของเราเออเขาเรียกว่ายืนอยู่คือคือทรงทรงอยู่คือ ไปไหนก็รู้รู้สึกตัวรู้สึกตัวทรงทรงอยู่จนมันชัดเจนขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆอย่างนั้นนะอันนี้คือ คือสิ่งที่จะต้องทำก่อนอันดับแรก ดูที่เรานะอย่าไปดูคนอื่นฟังคนอื่นมาฟังคนอื่นได้แต่ว่าให้มาดูที่จิตเราเท่านั้นอย่าไปดูจิตคนอื่นอย่าไป